ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว สองทุ่มอีกแล้วค่ะ อัดคลิปสองทุ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์อัดเช้าหน่อยเนาะ สวัสดีนะคะ วันนี้ได้ตัวเลขมาให้น้องๆแล้วนะคะ ตัวเลขล่างนะคะ ล่างค่ะ วันนี้ก็ให้มาล่างนะคะ สี่ชุดสี่ตัวค่ะ ได้มาให้น้องๆเอาไปไว้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ น้องๆค่ะ งวดวันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนวันจันทร์นี่แหละค่ะ ได้มาให้น้องๆแล้วนะคะ ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ น้องๆค่ะ ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ น้องๆคะ งวดวันที่ หนึ่งเมษายนนะคะ วันนี้ชุด สองตัวนะ สองตัวบนล่างเลยนะคะ น้องๆ น้องจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เอาบนล่างเลยนะคะ บนล่าง วันนี้ก็ได้มาสี่ชุดสี่ตัว น้องๆชอบชุดไหนก็เอาไปเสี่ยงดวงไว้เลยนะคะ น้องๆคะ สี่ชุดก็ไม่เยอะนะคะ เสี่ยงดวงเอาไว้ ดูนะคะ สี่ตัวนี้เลย ซื้อให้หมดเลยค่ะ งวดนี้ แค่สี่ชุดเองก็ไม่เยอะนะคะ น้องๆ ขอให้มันเข้าให้เถอะเนาะ จะได้มีค่ารถกลับบ้าน วันที่หนึ่ง เมษายนนะคะ น้องๆ ให้หนึ่งเมษายนน้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ เลขออกวันจันทร์ด้วย เลขออกวันจันทร์ เลขออกวันจันทร์ ทางช่องได้มาก็เอามาลงให้น้องๆเอาไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ เข้าแน่นอนอีกแล้วค่ะงวดนี้นะคะ อย่าลืมนะ เสี่ยงดวงเอาไว้เลยค่ะ เสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นแหละค่ะน้องๆค่ะ สี่ชุด สี่หาง สี่ชุดสี่หางนะคะน้องๆค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้สี่ชุดสี่หาง เลขรัฐบาลไทย ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเลยนะคะ งวดนี้ พลาดไม่ได้นะคะ เข้าอีก หันไป ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งเมษา ทางช่องเราก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆเข้ามาใหม่มาเก่าอย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย จะได้มีกำลังใจหาหวยหาเลขมาบอกน้องๆอีกนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ให้น้องๆดูก่อนนะ น้องๆชอบก็หาซื้อไว้นะคะ ไม่เยอะด้วย มีสี่หางเองค่ะวันนี้ มีสี่หางแล้วก็สี่ชุดเอง ซื้อง่าย ซื้อคล่องไม่เยอะ เลขหลักเดียวกันด้วย ขอให้เข้านะคะ เน้นเน้นเน้นก็เอาตัวเน้นเน้นเจ็ดสองนะคะ น้องๆเจ็ดสองก็บอกนะ ให้น้องๆดูอีก งวดนี้อย่าลืมนะคะ ลองเสี่ยงดูนะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ เข้าอีกแน่นะคะ วันนี้ เข้าอีก งวดที่แล้วก็ให้เก้าเจ็ดนะคะ มันก็ออกเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า งวดที่แล้วก็ให้ยังเข้าเลย แล้วงวดนี้เขาก็ให้มาอย่างนี้ค่ะ น่าจะเข้าอีก ขอให้เข้าให้เนาะ อะไรกัน มีแค่สี่หางสี่ชุดเอง ก็ไม่เยอะ เราก็ซื้อ แต่พอน้อยๆเอาเนาะ เราไม่ต้องซื้อเยอะ ถ้ากลัวมันไม่เข้าเนาะ กลัวมันไม่เข้าหรือ ไม่ออกให้ แล้วก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เล่นเนี่ย ให้น้องๆดูอีกนิดนึง ให้ดูก่อนเนาะ เจ็ดเจ็ด สองสอง เจ็ดสอง สองเจ็ดนะคะ เน้นเจ็ดสองค่ะน้องๆ แคปในจอไว้แล้วนะ เน้นเจ็ดสองนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เน้นเจ็ดสองก็บอกนะคะน้องๆ รู้จะ จริงหรือเปล่า จริงอะค่ะ อาจารย์ให้มาแล้ว เน้นเจ็ดสองนะคะ เน้นเจ็ดสอง นะคะน้องๆ เดี๋ยวให้น้องๆดูนะ ดูอีกรอบนึง ค่ะ เจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดสองสองเจ็ด แคปหน้าจอไว้นะคะ ก็มีเยอะด้วยมีสีหางเอง เราก็เอามาให้น้องๆ เพราะว่ามันตัวเลขไม่เยอะ เราก็เสี่ยงดวงได้เนาะ เผื่อซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงเยอะ เราก็กลัวไม่ถูกใช่ไหมคะ ก็เสี่ยงดูแต่น้อยๆก่อนนะคะ น้องๆคะ ทุกท่านที่เข้ามา คนเก่าคนใหม่ก็เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณอย่างมากนะคะ ทุกท่านที่มีน้ำใจเข้ามารับชมให้ขอบคุณมากๆค่ะ ให้น้องๆดูอีกนะคะ เสี่ยงดวงเอาไว้นะ เจ็ดเจ็ดสองสอง เจ็ดสอง สองเจ็ด แคปหน้าจอไว้เลย ไว้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะน้องๆคะ แคปหน้าจอนะคะ งวดนี้อย่าพลาดนะคะ ลองเสี่ยงดวงดูตัวละห้าบาทสิบบาท หรือฉลากกินแบ่งรัฐบาล สักใบสองใบก็ได้นะคะน้องๆ สองเจ็ดเจ็ดสอง สองสองเจ็ดเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ทางช่องก็ขอบพระคุณน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้นะคะ มากด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะน้องๆคะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ